อยากจะบ้าเพิ่งเคยมานอนเต็นท์ที่วิวจึ้งตะลึงขนาดนี้ จ่ายแค่หลักพันแต่วิวหลักล้าน สายแคมป์คือห้ามพลาดจริง ๆ ที่นี่คืออ่าวโต๊ะหลีแอนที่พักกางเต็นท์เป็นจุดชมวิวและที่พักมองเห็นเสม็ดนางชีแบบเต็มตา แถมยังเป็นพื้นที่dark sky ด้วยนะ ตอนกลางคืนถ้าท้องฟ้าเปิดมองเห็นทางช้างเผือกและดาวช่ำๆเลย ส่วนที่พักมีหลายแบบแต่ไฮไลท์ต้องนอนเต็นท์ที่เห็นวิวเสม็ดนางชีแบบนี้เลยจ้าในเต็นท์ก็จะมีชุดเครื่องนอนผ้าเช็ดตัวพัดลมเก้าอี้แคมป์ให้พร้อม แต่อุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวต้องเตรียมมาเองนะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบรวมแต่มีหลายห้องอยู่นะ ช่วงเย็นบรรยากาศดีๆก็ไม่พลาดที่จะสั่งเนื้อกระทะมากิน อาหารตามสั่งก็มีเป็นอาหารฮาลาลราคาไม่แรง และอีกไฮไลท์ที่ห้ามพลาดคือต้องตื่นแต่เช้ามาชมพระอาทิตย์ขึ้นกันท้องฟ้าฉ่ำแบบตะโกน บอกเลยว่าได้รูปสวยๆแน่นอน ส่วนเรื่องการเดินทางขึ้นมาที่นี่เราขับรถเก๋งขึ้นมาได้เลย แต่ทางค่อนข้างชันอยู่ใครใจไม่ถึงให้ทางที่พักมารับก็ได้ ใครมาเที่ยวพังงาหรือเป็นสายแคมปิ้งแล้วยังไม่เคยมาที่นี่บอกเลยว่าโคตรพลาด